นี่เหรอ
ไม่ใช่ อันนี้เหมือนแม่พ่อเลยอ่ะเหมือนแบบนี้แบบนี้
อ๋อบราคิโอซอรัสอะนะ
อืม
นี่ใช่ไหมที่มันกินพืชนะ
ไม่ใช
มัน่อยู่ไงเราอะ
ก็มันหมุนตัว
นี่เห็นไหมใช่ไหม
ไม่ใช่ ไอ้ที่ทำแบบเนี้ย
เอ๊ะไดโนเสาร์มือเล็กทุกตัวเหรอพี่นายเรือ นี่หรือเปล่า นี่เหรอ
ไม่ใช่ที่ทำแบบนี้
เอ๊ะ นี่เหรอ
ไหน หืมหืม
แป๊บแป๊บ
หืม
นี่เหรอ
ใช่
ใช่ไหม
อ่ะ ใช่
พาราซอรัสโรทัส นี่เหรอ
หัวหยองเลยอ่ะ
หัวไม่ได้หยองมันเป็นแหลม
อืมก็จะกินทำทำตามมันดิ
น้องอะไรทำมันทำยังไง ทำยังไงแล้วมือมันอยู่ยังไง
อืม
แล้วมันร้องเนี่ย
อืมก็ขยับ
แล้วไหนพี่ขยับมันมันละ มันทำยังไง
ก็จะได้ดูมันทำแบบไหน
ทำไม่เป็นพี่อะไรทำ
小可爱，对，ตัวนี้
เนี่ยตัวนี้นะ
我是无敌的无敌的小可爱，
มันมีปีกนะ อ่า พี่ทำเดียวรอรอโหลด
有时很乖乖，有时有点坏。